ละเอียดนี้เผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของโลก รอยแตกของภูเขาไฟใต้น้ำที่เชื่อมถึงกันและร่องต่างๆนั่นเอง ที่แยกมหาสมุทรออกเป็นแผ่นเปลือกโลกขนาดมหึมา แผ่นเหล่านี้ก่อให้เกิดแม่แบบในการศึกษาศาสตร์ใหม่เรื่องธรณีแปรสันฐาน รอยแตกและร่องต่างๆตอบโจทย์เรื่องการเคลื่อนตัวของแผ่นทวีป ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าพื้นมหาสมุทรสับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง
ธรณีแปรสันฐานได้แรงผลักดันอย่างเต็มที่จากการล้มของเก่า และการสร้างของใหม่
ลึกลงไปใต้พื้นผิวชั้นหินเคลื่อนที่หมุนเวียนกันไปอย่างต่อเนื่อง ตามกระแสการเคลื่อนตัวของความร้อนที่เกิดขึ้นอยู่ใต้โลกลึก กระแสเหล่านี้ผุดขึ้นที่ไหนที่นั่นก็เกิดรอยแตก แผ่นเปลือกโลกถูกผลักให้ห่างจากกัน โดยมีแผ่นมหาสมุทรใหม่ขึ้นมาแทนที่ เมื่อกระแสดังกล่าวจมกลับลงไปในโลกพวกมันก็ลากเอาแผ่นมหาสมุทรเก่าให้จมลงสู่ภายในโลกเมื่อแผ่นมหาสมุทรเคลื่อนแผ่นทวีปก็เคลื่อนด้วย
แผ่นมหาสมุทรลากแผ่นทวีปไปกับมันด้วย กระบวนการนี้ก็เหมือนบันได